บ่ได้ใช้แตกจ้อยกูแม่มึงนี่ กินถ้วยกูเนาะ โอ้กูนั่งถ่าก็ได้เมียบถ่าแขเลยดิ เมียบถ่าก็ได้
แบงแบตเบิด
อ้าวแบตก็มาเบิดไปนี่ เออกินกันท่านได้อิ่มอยู่ อันนี้อิ่มก็ไม่บุญนะกินก็กินส่วนลวดมันสิบ่อ้วนยังไงแบง มึงแกจากจีแบงลูกหลักมึงได้นี่ แต่ได้เครื่องกับเพาะอยู่ พุ่นน่ะเบิ่งมันกินโลดพุ่นน่ะใส่เอาใส่เอา จะไม่ตายอึดตายอยากมันจะใส่ ก็มันมีค่านี่บอกค่านี่ว่าเนี่ยก็งัดเอางัดเอา เออ <laughs> ให้มันถือ เออ มาลูกมา มามามาเจ้ามากินของเจ้ามา เดี๋ยวพ่อให้น้องไปกินอยู่ในบ้าน จะบ่อ้วนได้ยังไงนี่
เอาเข้าไปเอาเข้าไปไม่แย่งมูมันล่ะ
อาหารเหลวนี่แกละชอบห่อทำ
นี่ป่ะ เออเดี๋ยวไปซื้ออาหารสั่งอาหารเดี๋ยวมา
อาหารเหลวหมดแล้ว
ไปกินของตัวเอง คานิว่านะฮะ เด็กคานิว่านะฮะเด็กคานิว่านะฮะ ไม่ใช่ล่ะ จะบอกว่าถ้วยนี่ เออเอาดีเอาดีเอาดี ยาย ขอน้องกินข้าวน้ำแน่ ยาย
ยายจ๋า
ยาย เฮ้ย ได้ยินมันนี่ขอน้องกินข้าวน้ำแน่ มึงเอาหัวจุ่มกันครับจุ่มกันเนี่ยฟังอ่ะแย่งมันเลยลูกจะได้สนิทกัน เออให้น้องกินด้วยให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วยเออ แบ่งกันด้วยปะเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้เราใช้สูตรนี้อยู่เราให้กินสูตรนี้อยู่ นี่ ตัวนี้ แต่ มันกินได้มันมี3สูตรกินได้ทุกสูตรเลยแต่เนี้ยผมเน้นมันเมื่อเนี่ยให้ผมให้ปลาแซลมอน ทูน่านะครับและข้าวมือต่อไปให้อีกสูตรนึงมือถัดไปอีกสูตรนึง3สูตรนี้กินได้ไม่เบื่อเปลี่ยนไปเบื่อ แต่ว่าต้องคุมอาหารน้องหน่อยนะครับไม่อยากให้น้องอ้วนเกินไป เจ้ากินกับน้องได้นะแล้วแตกกันมันดอก
เดี๋ยว
เห็นป่ะแซ่บปะไหนเหมือนนั่นนะ เห็นไหม
พ่อลูก
เห็นไหมว่าเขากินข้าวน้ำกันนะ เบื้องเริ่มสิปูดออกมาแล้วกินได้กินดี เห็นป่ะ โอ้สูตรนี่แซ่บไป แบ่ง แต่ว่าบ่ค่อยมักขี้หนาบ่อยู่ทักหนาปานใดวะ กินน้ำกันทั้งเฝ้ากินเฝ้าเบิดจะบ่ได้แนมหนามัน ยายขอคุยด้วยหน่อยระหว่างเขากินคานิบ้ากันอยู่ขอคุยด้วยหน่อย ยายกำลังกินอยู่ก็มาแย่งยาย แต่วันมีคานิว่าอีกถ้วยไหม
กูดีลูกกูเลยถูก น่ารักกว่าหมูในฝูง
อิ่มเลยปะนี่ตาเจ้ากินตัวปะนี่